โหน่ง ชะชะช่า ยันไปร่วมงานศพคู่กรณีหลังรถชนกับลูกชาย เดียร์ กิตติภูมิ โหน่ง ชะชะช่า แสดงความเสียใจต่อครอบครัวคู่กรณี พร้อมเตรียมไปร่วมงานศพ เผยก่อนเกิดเหตุ ลูกชายกำลังขับรถกลับบ้าน หลังจากเสร็จการดูแลร้านบะหมี่ จากอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันระหว่าง BMW ป้ายแดงของเดียร์ กิตติภูมิ เอี่ยมสุข อายุ 28 ปี ลูกชายโหน่ง ชะชะช่า ชนกับรถมิตซูบิชิแลนเซอร์สีขาวของนายพรพิชิตนฤมาศมนตรี อายุ 47 ปี บริเวณถนนรังสิตนครนายก ทำให้เดียร์ กิตติภูมิได้รับบาดเจ็บ ส่วนคู่กรณีเสียชีวิตคาที่ เมื่อช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาของวันนี้ ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่าโหน่ง ชะชะช่าเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายของตนเพิ่งกลับจากการดูแลร้านบะหมี่ของครอบครัว สาขาจังหวัดนครนายก และกำลังขับรถกลับบ้านที่ย่านคลองสองธัญบุรี ซึ่งขับมาคนเดียวตามปกติเหมือนกับทุกวัน และตนขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต และจะเดินทางไปร่วมงานศพของคู่กรณีด้วย ส่วนอาการของลูกชายยังคงต้องเฝ้าดูอาการที่โรงพยาบาล ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สั่งให้ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของทั้งสองฝ่าย เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุ และรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บต่อไป